เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์เดินทาง ไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ ไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากไปเที่ยวนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องแม่นะคะ คิดกังวลหรือจะเดินทางไปหาแม่นะคะ จะมีคนชวนคุณไปทำบุญนะคะทำบุญทำทานนะทำบุญกับคนนะคะ ช่วงนี้นะคะหลายๆคนนะคะ ช่วงนี้จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินจากคุณนะคะ ช่วงนี้คุณจะอยู่สุขสบายนะคะ ทานเยอะนะคะ น้ำหนักขึ้นนะคะ อาจจะทานเยอะเป็นพิเศษนะคะ มีความสุข เซนส์ดีเซนส์แรงฝันแม่นนะคะในช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ใครที่เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้คุณจะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสมีโชคมีลาภสื่อนำโชคของคุณนะคะ คืออายุแม่ของคุณแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 3 6 9 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ